สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้เราจะมาทำซีรีส์ถูกแพงกันอีกรอบนะ เอาจริงๆห่างหายกันไปนาน แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำถูกและแพงในเวอร์ชั่นที่เป็นรองเท้าให้ดูกันนะครับ ผมมีรองเท้าสองคู่นะครับ คู่หนึ่งถูกคู่หนึ่งแพงนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่ามันแตกต่างยังไงกันบ้าง ในราคาที่ต่างกันมากๆเนี่ยเราได้อะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนเรามาเริ่มที่คู่ที่ราคาถูกแล้วกันนะครับ เอาจริงๆก็ไม่ได้ถูกมากนะ แต่ว่าผมพยายามหามาให้ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท เพราะว่าด้วยความที่เป็นรองเท้าหนังเนี่ยเราก็อยากจะใส่ในโอกาสที่มันเรียบร้อยถูกไหมนักศึกษาใส่ไปเรียนหรือว่าคนที่วัยทำงานใส่ไปทำงานนะครับ ซื้อที่เซ็นทรัลนะครับ อันนี้ยี่ห้อ Martino Wise Worth Walking นะครับ อันนี้ตัวเล็กๆเขียนอยู่ข้างบนว่า Martino นะครับ แล้วก็มีคำว่า Wise ตัวใหญ่ๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อ Wise หรือยี่ห้อ Martino นะครับทุกคน มาในกล่องกระดาษสีน้ำเงินนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นรองเท้าหนังสีดำนะครับ พื้นยางนะครับตอนที่ผมซื้อมานะครับ มีคู่ที่ดูเหมือนจะคุ้มค่ากว่านี้ในราคาที่มันลดราคาแล้วเหลือพันกว่าบาทแล้วได้เป็นได้เป็นหนังได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเลือกจากราคาตั้งเป็นหลักแล้วกันนะ เพราะว่าคู่ที่ลดลงมาแล้วราคาประมาณพันปลายๆแล้วได้เป็นพื้นหนังอะไรเงี้ย ราคาเต็มประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าอันเนี้ยผมเลือกราคาตั้ง เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คู่นี้ทรงจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แกะออกมาก็ เป็นปกตินะครับ มีรองเท้าหนังผูกเชือก แล้วก็อันนี้ผมลองแล้วนะครับ ว่าใส่สบายแน่นอนนะทุกคนคู่นี้ผมลองผมเลือกมานะ ได้ราคาดีด้วย แล้วก็ได้ความสบายที่ดี แล้วก็สวมใส่สบาย แล้วก็ค่อนข้างคงทนด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นคู่นี้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่แพงของเรานะครับ ก็คือคู่นี้ครับ อันนี้เป็นคู่ส่วนตัวของผมเองนะ กล่องคืออลังการมากนะทุกคน อันนี้ผมได้มาตอนที่ผมไปเรียนทำรองเท้าที่อิตาลีนะครับ เป็นร้านที่ผมไปเรียนนี่แหละ ชื่อยี่ห้อว่า Stefano Bemer นะครับ คู่นี้ตกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ยู เอส นะครับ ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท แล้วก็จะต้องบอกด้วยว่าจริงๆ คู่นี้เนี่ยไม่ใช่คู่ที่แพงที่สุด แต่ก็เป็นคู่ที่แพงมากๆนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆผมเคยเห็นรองเท้าที่เป็นราคาหลักแสน รองเท้าที่เป็นราคาหลัก หกเจ็ด หมื่นก็มี แต่ว่าอันนี้ถือว่าแพงที่สุดที่ผมมีแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาเทียบให้ฟังกันนะครับ เป็นยี่ห้อ Stefano Bemer จากเมืองฟลอเรนซ์นะครับ ประเทศอิตาลี ทุกอย่างก็คือ made in Italy เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันนะครับว่ากล่องเขาเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคน ผมขอวางไว้ข้างๆตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้ได้ดูรองเท้าไปด้วย ในขณะที่ผมเนี่ย แกะกล่องไปด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับกล่องมาเป็นกล่องไม้แบบว่าหนักๆเลยนะครับอันนี้ผมก็แบกกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ปั๊มชื่อย่อผมด้วยนะครับ ที เอส นะครับด้านข้างนี่อันนี้คือที่เท่เลยที่ผมชอบเขาจะบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นสีอะไรเขาก็จะเอาหนังที่เขาใช้ทำรองเท้าเนี่ยมาแปะไว้นะครับเป็นหนังสีดำแบบนี้ผมเคยเห็นคู่อื่นๆที่เป็นหนังแบบหนังมีลายหนัง grain หรือหนังปั๊มอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นหนัง grain แบบนั้นเลยนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นหนังที่แบบลงสีมีมิติเขาก็จะเป็นหนังอันนั้นแหละแปะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าใช้หนังอะไรมาจากโรงฟอกไหนไซส์อะไรนะครับแล้วก็รองเท้าทรงหุ่นทรงเนี้ยทรงอะไรนะครับเป็นโมเดลไหนนะเขาก็จะบอกไว้หมดนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นหนังจาก Annonay นะครับก็คือเป็นโรงฟอกในฝรั่งเศสนะทุกคนแล้วก็ด้านบนนี่นะครับชื่อยี่ห้อเขานะครับ Stefano Bemer Firenze ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยบางคนอาจจะเคยเห็นรองเท้ายี่ห้อนี้ถูกรีวิวไปแล้วบ้างอันนั้นจะเป็นแบบฝาสีฟ้าซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับว่าตอนนั้นตอนที่ผมเรียนเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นเก่าเราก็เลยแบบอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างวินเทจนะฝายังไม่สีฟ้าแบรนด์ยังไม่ถูก rebrand แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเก่าแก่ของเขาเราก็เลยเลือกมาเป็นรุ่นนี้นะครับเปิดมาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะทุกคนข้างในจะเป็นอย่างนี้เขาจะใส่น้ำหอมมาหอมๆนะแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะมีตราที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองฟลอเรนซ์นะครับที่ผมชอบเลยคือเขาให้เชือกสำรองมาด้วยนะครับแล้วก็ให้แว็กซ์มานะครับสำหรับขัดรองเท้านะครับก็เป็นแว็กซ์สีดำที่ชอบมากไปกว่านั้นคือถุงผ้าถุงผ้าคือเป็นผ้าแบบผ้าทวีตเลยอะสวยมากเลยเราไม่ค่อยเห็นถุงผ้ารองเท้าที่จะใช้ผ้าแบบดีๆแบบนี้นะครับเป็นผ้าสวยๆเลยลายสวยงามเลยอันนี้นะครับเปรียบเทียบกล่องก็คืออันนั้นกล่องกระดาษปกติอันนี้เป็นกล่องไม้ก็คือหรูหราเพิ่มความหรูหรามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ branding เขาแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารองเท้ามันแตกต่างยังไงกันบ้างนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มดูไปทีละจุดนะว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเราขอเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนละกันนะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจริงๆอันนี้เป็นรองเท้าหนังสีดำเหมือนกันแต่ว่าคนละทรงแล้วก็ตัวนี้จะมีรายละเอียดของการฉลุนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับจริงๆแล้วผมพยายามหาแบบที่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่านี้มันค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงไปนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบๆไปนะครับทุกคนถ้างั้นเราขอมาเริ่มจากทรงแล้วกันอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าหน้ามันจะแบบทิ่มกว่าหน้ามันจะแบบลาดไปกับพื้นมากกว่านะครับส่วนคู่ที่เป็นเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ยตรงปลายเนี่ยมันจะมีความเหงียนเหงียนขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้มันจะเกิดจากการที่อยากที่จะทำให้เวลาเดินแล้วใส่แล้วมันมันงอแล้วมันสบายเท้านะครับส่วนทรงต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้มีเชฟเท่านะครับอันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นร้านทำรองเท้าที่แบบว่าเชี่ยวชาญในการทำรองเท้ามากๆเนี่ยทุกคนเชฟมันจะแบบค่อนข้างหรูหรา ค่อนข้างสง่างามค่อนข้าง elegance แล้วก็เป็นทรวดเป็นทรงมากกว่า ลู่ไปกับเท้าเรามากกว่าทำให้ดูแบบมี shape มากกว่านะครับทุกคน อันนี้จะเป็นทรงมากกว่า อันนี้ก็คือเรื่องของทรงนะครับ ส่วนอันนี้นี่อ่ะให้ดูกันชัดๆ ถ้าเทียบทรงมันจะแตกต่างกันประมาณหนึ่ง อันแพงเนี่ยจะดูคลาสสิกแล้วก็ดูแบบแหลมแหลมเรียวๆ ส่วนอันนี้เนี่ยจะแบบไม่ได้แฟชั่นจ๋าดูแบบเน้นความสบายเป็นหลักนะครับทุกคน หัวก็จะตัดแล้วก็ตรงกลางเท้าก็จะมีความที่แบบมี space มากกว่าอุ้มๆกว่านะครับ ดูแล้วใส่สบายดีนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องของทรงนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของวัสดุเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นหนังแท้นะครับ เป็นหนังจากที่ผมบอกตอนแรกก็คือหนังจากโรงฟอกฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ตัดเย็บในอิตาลี แล้วก็พื้นตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นหนังนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพื้นไม้ไม่ใช่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าหนังที่เป็นรองเท้าหนังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยเขาจะใช้หนังแต่ละชั้นเนี่ยมาซ้อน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 กันแล้วตัดให้มันเป็นรูปบล็อกแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นรูปส้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะทำจากหนังนะครับ ไม่มีไม้เป็นส่วนผสมนะครับทุกคน เป็นพื้นหนังแท้หมดเลย แล้วก็เป็นหนังเกรดที่เป็นแบบว่ามันแน่นมันแข็งนะครับ ไม่ได้นิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสึกยากประมาณหนึ่ง ก็จะเหมาะกับการที่เอามาใช้ทำพื้นรองเท้านะ แล้วก็ของ Vice นะครับ นี่อันนี้จะเป็นพื้นยาง พื้นยางที่จะเป็นบล็อกแล้วก็น่าจะติดกาวเข้ามานะครับ ด้านบนเนี้ยเขาบอกว่าเป็น พี ยู หรือว่าเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ก็คือจะไม่ใช่หนังแท้นะทุกคน ผมรู้สึกว่าความเงางามหรือว่าเม็ด grain ของมันเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ย ผมเลือกให้มันแบบมันมีแบบที่สวยแล้วก็มีสวยน้อยกว่านี้ด้วย แต่อันเนี้ยผมพยายามเลือก finishing หรือว่ารูปลักษณ์ให้มันได้ใกล้เคียงกับหนังจริงมากที่สุดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนดูใกล้ๆเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะมีความสะท้อนสวยของมันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น พี ยู ก็ตามนะ ส่วนหนังแท้เนี่ยอันเนี้ยเนื้อมันละเอียดกว่าอยู่แล้ว มันเห็นรูขุมขนที่มันเล็กมากๆนะครับ แต่ส่วน พี ยู เนี่ยเขาก็คือทำให้ finishing หรือว่าการจบงานเนี่ยออกมาแล้วดูคล้ายหนังที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหนังนะครับ ส่วนเรื่องการตัดเย็บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามองดีๆนะครับ การตัดเย็บคู่ที่เป็น Vice เนี่ยนะครับ หรือว่าคู่ เก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ฝีเข็มมันจะห่างกว่า แต่ว่าตัวที่เป็น Stefano Bemer นะครับ หรือว่าคู่ละ สี่หมื่น เนี่ย ฝีเข็มมันเล็กมากทุกคน แล้วเขามีการเย็บแบบเดินด้ายคู่อ่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นใกล้ๆนะครับ เดินด้ายคู่ตรงนี้เนี่ย มันเนียนตาจริงๆอ่ะทุกคน การตัดเย็บเนี่ยต้องยกให้เขานะ อิตาลีนะครับ เนียนตามากๆนะครับ เดินด้ายคู่ฝีเข็มเล็กมาก แล้วก็การฉลุต่างๆนะครับ ของยี่ห้อนี้เนี่ยผมชอบเป็นพิเศษก็คือการฉลุเขาเนี่ยมันจะแบบเนียนตาแล้วก็แบบเป๊ะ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 ก็คือไม่มีการแบบเหมือนหลุดออกนอกกรอบหรือว่าดิ้นออกนอกกรอบอย่างเงี้ยก็คือเป๊ะหมดนะครับ ก็คือต้องบอกว่าการตัดเย็บเนี่ยค่อนข้างไร้ที่ตินะทุกคน ถ้าเกิดว่ามี สิบ คะแนนก็อาจจะเอาไปสัก เก้าจุดห้า หรือ เก้าจุดแปด อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เท่าที่ผมให้นะ เป็นการตัดเย็บแล้วก็การทำที่ค่อนข้างเน้นไปทางที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำรองเท้าจริงๆนะ ส่วนอันนี้ก็ ผมคิดว่าเขาจะเน้นการที่ใส่สบายแล้วก็เหมาะกับรูปเท้าทรงคนหลาย ๆ แบบนะแต่เท้าอ้วนเท้าแคบก็สามารถใส่ได้เพราะว่าหุ่นเขาทำมาค่อนข้างที่จะเหมาะกับเท้าทุกรูปร่างนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นความแตกต่างทางด้านทรงความแตกต่างทางด้านการตัดเย็บแล้วก็วัสดุนะครับส่วนต่อมานะครับเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนที่ชอบรองเท้าหนังอาจจะพอสังเกตกันอยู่ได้บ้างนะครับก็คือด้านขอบนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าคิ้วของรองเท้านะครับส่วนที่เราเรียกว่าเวลเนี่ยแหละครับขอบข้างๆตรงนี้นะครับขอบพื้นตรงนี้มันจะมี detail ของการลงลูกกลิ้งอยู่เพื่อให้มันเห็นเป็นขอบเป็นหยักๆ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 นะครับอันนี้ก็เป็น detail ที่มันเพิ่มของความที่มันเป็น craftsmanship หรือว่าการลงรายละเอียดต่างๆของตัวรองเท้าเข้ามานะครับอย่างตรงนี้ก็จะมีกลิ้งอยู่เหมือนกันนะครับเราจะสามารถเห็นได้นะครับในรองเท้าหนังที่เป็นรองเท้าหนังแบบหนังแท้อะไรพวกนี้นะครับจริงๆจะเริ่มเห็นตั้งแต่เกรด สามสี่ พันขึ้นไปเราก็จะเริ่มเห็น detail ในการกลิ้งพวกนี้แล้วก็จะเริ่มมีบ้างแต่ว่าคู่นี้นะครับของ Wise นะครับจะเป็นพื้นยางพอเป็นพื้นยางมันก็อาจจะแบบไม่ได้มีการลงรายละเอียดตรงนี้เกิดขึ้นแต่ว่าผมเคยเห็นรองเท้าพื้นยางที่มีขอบเป็นลายแบบนี้เหมือนกันนะทุกคนแต่รุ่นนี้เนี่ยไม่มีนะครับเขาก็จะแค่ปะติดกาวเย็บลงไปเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยโครงสร้างของมันก็คือการตัดเย็บเข้าไปไม่ได้ติดกาวนะครับทำให้มันเป็นโครงสร้างแบบ Goodyear Welt นะครับทำให้มันสามารถใส่ไปนานๆพื้นสึกแล้วเราก็สามารถแกะพื้นออกมาแล้วก็เย็บเข้าไปใหม่ได้ติดเข้าไปใหม่ได้โดยที่หนังข้างบนเนี่ยเรายังคงสภาพไว้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอายุการใช้งานและว่าพอเป็นรองเท้าหนังที่มันแพงๆเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างคำนึงถึงการใช้งานในระยะยาวขึ้นนะครับก็เลยทำให้สามารถเป็นโครงสร้างที่สามารถเปลี่ยนพื้นได้ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวขึ้นนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าพื้นหลุดก็เอาไปแปะกาวใหม่นะครับอันนี้ก็คือการซ่อมแซมของของคู่ที่เป็นพื้นยางส่วนการซ่อมแซมของอันนี้ก็คือเปลี่ยนพื้นหนังแล้วก็เย็บใหม่นะครับก็ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่าด้วยเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องการสบายของการสวมใส่นะครับเอาจริงๆนะความสบายเนี่ยคู่นี้ชนะนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรองเท้าพื้นยางและข้างในเนี่ยก็มีรอง cushion อยู่ประมาณหนึ่งนะครับอันเนี้ยสบายกว่าเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยแต่ว่าด้วยความที่คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าหนังแบบดั้งเดิมอะนะทุกคนทุกอย่างเขาใช้หนังเป็นทุนเดิมนะครับพื้นก็เป็นหนังส่วนที่รองอยู่ใต้เท้าข้างในก็เป็นหนังแล้วก็ด้วยความที่ทรงเนี่ยมันพอดีเท้าเรามากๆไปกับสรีระเท้าเราเนี่ยผมให้ความสบายของการที่มันเข้ากับเท้าเราอะมากละกันแต่ว่าด้วยความสบายแบบความนุ่มสบายใส่ระยะยาวเนี่ยไม่สบายเท่าคู่นี้นะครับทุกคนอันเนี้ยถือว่าเป็นรองเท้าหนังที่ใส่สบายแล้วในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆบางคู่เนี่ยผมใส่แล้วมันก็จะมีความแข็งของหนังด้านนอกกลับเข้าไป แล้วก็มีความที่เป็นแบบว่าส้นอย่างเงี้ยกัดมันแข็ง แต่ว่าคู่นี้เนี่ยไม่มีความแข็งของหนังด้านนอก เพราะว่าหนังเขาใช้คุณภาพดีแล้วมันก็นิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีความไม่สบายที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของระยะยาวแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นหนังที่แข็งถ้าเมื่อเทียบกับคู่นี้ การใส่ระยะยาวคู่นี้จะเมื่อยกว่าคู่นี้นะครับ ส่วนคู่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับรองเท้าหนังด้วยกันตรงๆแล้วนะ ที่ไม่ได้พื้นยางแบบนี้นะครับ คู่นี้ถือว่าใส่สบายมากเหมือนกันนะครับทุกคน เพราะว่าโครงสร้างของรองเท้าหนัง Goodyear เนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะมีเป็นไม้คอกทุกคน ไม้คอกที่มันจะสามารถเหมือนกดได้นิดนึงอ่ะ ก็คือเวลาเราใส่ลงไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันเริ่มฟอร์มเข้ากับเท้าเรานะทุกคน ใส่ไปสัก สี่ห้า ครั้งเนี่ยน้ำหนักเราจะเริ่มกดทับพื้นไม้คอกลงเรื่อยๆทำให้มันเหมือนแบบเปลี่ยนรูปเหมือน shape ให้เข้ากับเท้าเราอย่างเงี้ยครับทำให้เวลาใส่ไปสักพักเนี่ยมันเข้ากับเท้าเรามากขึ้นแล้วมันก็จะใส่สบายมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการของรองเท้าหนัง ถ้าเทียบพื้นหนังกับพื้นยางพื้นยางสบายกว่าอยู่แล้ว อันนี้จะได้ feel คล้ายๆกับใส่รองเท้าผ้าใบเลย แต่เพียงแต่ว่ามีส้นนะครับทุกคน อันนี้สบายมากๆนะทุกคน ผมชอบเหมือนกันนะ ใส่ไปใส่มาก็สบาย แต่ว่ารูปลักษณ์ก็อาจจะแบบไม่ได้แฟชั่นเท่านะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของคู่นี้แล้วกัน โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ เอามาเทียบให้ดูกันนะครับ ว่ารองเท้าคู่ละ สี่หมื่น กว่าบาทกับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย พอเทียบกันตรงๆในทุกๆจุดเนี่ยมันได้อะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับทุกคน เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องแบบแฟชั่น หรือว่าต้องเน้นทรงสวย เราเน้นความสบายอ่ะจริงๆ แค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทก็พอแล้วนะครับ แต่ว่าในความที่คู่นี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นร้านที่ special ทางด้านการทำรองเท้า แล้วก็ทำรองเท้าด้วยวิธีที่ดั้งเดิมจริงๆ โครงสร้างก็เป็นโครงสร้างแบบที่สามารถเปลี่ยนพื้นหรือว่าใช้เย็บมืออะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องของ craftsmanship แล้วก็เรื่องของศิลปะปะปนเข้ามาแล้วก็ทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ จริงๆรองเท้าหนังเนี่ยมีราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Goodyear เนี่ยสี่ห้าพันเนี่ยเราก็เริ่มหาซื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไปสี่ห้าหมื่นผมก็เอามาเทียบให้ดูกันแล้วกันนะครับทุกคนว่าสี่ห้าหมื่นเนี่ยมันไปถึงขั้นไหน เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆ สี่ห้าพัน กับ สี่ห้าหมื่นเนี่ยความเขย่งอ่ะมันแบบมันเริ่มที่จะแบบต่างกันมากขนาดนั้นไม่ได้ได้มากเท่ากับ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วต่างขึ้นมา สี่พัน แล้วก็ขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ สี่หมื่น เนี่ยต่างกันไม่ได้มาก แต่ว่ามันก็จะเป็นพวก detail รายละเอียดต่างๆที่อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะได้เย็บเดินคู่ฝีเข็มเล็กมากๆ ใช้หนังที่คุณภาพดีมากๆ เกรดดีมากๆ รองเท้าเขาแบบ balance เขาดีมากๆนะครับทุกคน แต่อันเนี้ยมันจะเน้นการใส่สบาย แต่อันเนี้ยพอวางตึ้มเข้าไปเนี่ยเห็นป่ะทุกคนมันไม่ขยับเลยอะแบบ balance กับพื้นผิวก็คือดีมากๆทำให้เวลาใส่เนี่ยสรีระของเราเนี่ยก็จะดู posture ดีดูแบบบุคลิกเราก็ดีด้วยนะครับ อาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามันก็เป็นปัจจัยที่มันทำให้มันแตกต่างจากคู่ที่ราคาถูกลงมานะครับทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาคู่นี้ก็คือ shoe tree นะครับหรือว่าตัวดันทรงรองเท้า เวลาเรา ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีตัวดันทรงมาให้แบบนี้เป็นไม้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันจะดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดกลิ่นภายในรองเท้าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้แท้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับของรองเท้าแพงๆที่เขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราใส่พวกนี้หรือว่าเราใส่คู่ที่ไม่ได้แพงมากเราก็ไปหาซื้อมาใส่ได้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นที่มันเป็นทรงของรองเท้าคู่นี้ของมันเอง เพราะฉะนั้นทรงมันก็จะเป๊ะๆของมันนะนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับ เทียบถูกแพงเอามาให้ดูนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคุณคุณจะเลือกคู่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือว่ามีอะไรอยากให้เทียบอีกนะครับ ถูกแพงอยากให้เทียบสูทไหมหรือว่าอะไรอีกนะครับ ลองพิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับ วันนี้เป็นรองเท้าไปก่อนนะครับ รีวิววันนี้มีแค่นี้ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงฝากติดตามครับทุกคน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ